สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการปั๊มปุ่มบันทึกนะคะของ tiktok นะคะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ ให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ แล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะ มาสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ที่ด้านบนค่ะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะ จะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะ อีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมที่ต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วเราก็มาดูตรงคำว่าหมวดหมู่นะคะ ของเราจะเลือกเป็น tiktok นะคะ บริการแนะนำและรวดเร็วนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ จะมีทั้งแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ปั๊มปุ่มบันทึกนะคะ เราจะเป็นอันนี้เลย เลือกรหัส 5077 นะคะ นี่นะคะ รหัส 5077 นะคะ เป็นปุ่มบันทึกนะคะ นี่เลยค่ะ เลือกอันนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า tiktok นะคะ ที่เราจะทำการปั๊มนะคะ แล้วเราก็จะเลือกอันนี้นะคะ อันนี้บันทึกมีอยู่ที่ 255 นะคะ เราก็ทำการคัดลอกลิงก์นะคะ ตัว tiktok นะคะ จะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวนก็จะไม่ขึ้นนะคะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่ 100 ปุ่มบันทึกนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นต่ำนะคะ สูงสุดถึง 10,000 นะคะ ค่าบริการเพียง 1 บาทนะคะ คือถูกมากๆเลยเห็นไหมคะ บริการของ tiktok คือดีมาก และกดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดของปุ่มบันทึกนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ให้เรานำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลิงก์นะคะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ
ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะ แนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ เป็นบริการนะคะ บริการนะคะ อันนี้เลือกได้เลยนะคะ ว่าสนใจตัวไหนนะคะ เราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะ จะมีคำอธิบาย มีขั้นต่ำสูงสุดนะคะ มีเรทราคา มีบอกหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะ จะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะ หากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะ อยู่ที่ 5% นะคะ นี่เลยค่ะ จะมีการสมัครนะคะ รายได้รวมนะคะ ดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ เราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้นะคะ ว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลย แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้ แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่าน LINE นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ่มบันทึกของเราก็ขึ้นเป็น 355 แล้วนะคะ ของเราใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวนะคะ แต่เวลานะคะจะบางทีจะนานช้านะคะ ไม่เท่าๆกันนะคะ ของเราบางทีก็ช้าก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ เป็น 355 แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ